อากาศหนาวเย็นทำให้บรรยากาศการฉีดวัคซีนเข็ม 3 ในไต้หวันนั้นก็หนาวเย็นไปด้วย ถึงแม้ว่าจะสามารถเลือกฉีดได้ทุกยี่ห้อ คุณหมอหลัวหยวนจาง เลขาธิการสมาคมแพทย์พยาบาลระดับล่างระบุว่า ส่วนใหญ่นั้นน่าจะมาจากสาเหตุที่ว่ายังไม่ถึงเวลา อีกอย่างซึ่งอาจเป็นสาเหตุหลักก็คือฉีดเข็ม 2 แล้วมีอาการไม่ค่อยดี อยากเปลี่ยนไปฉีดยี่ห้ออื่นแทนนี่ก็ดีนะครับ ชาวบ้านนั้นก็ยังคงสับสนว่าฉีดเข็ม 3 ควรฉีดยี่ห้ออะไรจนถึงวันที่ 22 ธันวาคมที่ผ่านมาไต้หวันมีการฉีดเข็ม 3 ได้เพียง 0.32% เท่านั้น CECC ไต้หวันได้แบ่งการฉีดเข็ม 3 เป็น 2 ส่วน คือส่วนแรกประชาชนทั่วไปที่ฉีดเข็ม 2 ครบ 5 เดือน ก็เลือกฉีดวัคซีนได้ 4 ยี่ห้อ ส่วนอีกส่วนก็คือเข็มบูสเตอร์สำหรับกลุ่มผู้มีภูมิคุ้มกันอ่อนแอ 8 กลุ่ม ฉีดเข็ม 2 ครบ 28 วัน ก็ฉีดเข็มบูสเตอร์ได้ทันที โดยเลือกฉีดได้ทั้งแบบ BNT หรือเกาตวน ยกเว้นแอสตราซึ่งจะได้ผลไม่ดีนัก คุณหมอหลัวแนะนำผู้ฉีดเข็ม 3 ว่าหากร่างกายแข็งแรงดี ควรฉีดเข็ม 3 ในยี่ห้อเดียวกันจะดีที่สุด ยกเว้นแอสตราเพราะแอสตรานั้นไม่เหมาะที่จะฉีดเป็นเข็มที่ 3 ยังก็ดีหากมีการระบาดรุนแรงควรฉีด mRNA เป็นเข็มที่ 3 กฤษณัย สารพาสรายงาน